สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปของ Beerusan ได้อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ Beerusan อยู่ที่นาริตะ airport อีกแล้ว ขึ้นเครื่องบินอีกแล้วนะครับ วันนี้ Beerusan จะเดินทางไปประเทศไอร์แลนด์นะครับ จริงๆแล้วไปเรื่องงานนั่นแหละนะครับ ก็ระหว่างเดินทางเนี่ยก็คือบินไปพักที่ Dubai ก่อน สองจุด เท่าไหร่2ชั่วโมง15นาทีนะครับ วันนี้ Beerusan จะบินด้วยสายการบินเอมิเรตนะครับ ไปลงที่ Dubai แล้วก็เปลี่ยนเครื่อง2ชั่วโมง45นาทีก่อนเดินทางไปยัง Dublin นะครับ ประเทศไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็วันนี้ Beerusan ได้นั่งเครื่องบิน Airbus A380 ลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้ว Beerusan เคยนั่งมาแล้วล่ะ นั่งตั้งแต่ตอนที่ไม่มีใครนั่งเลยก็คือสมัยที่สิงคโปร์แอร์ไลน์ออกมาเป็นลำแรกนะครับปีแรกๆเลย Beerusan นั่งเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ซื้อกล้องวิดีโอนะครับ ก็เลยไม่มีใครเห็นคลิปกัน แต่วันนี้เดี๋ยว Beerusan ถ่ายคลิปให้ดูว่าข้างใน A380 เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายไปดูกันว่าประเทศ Dubai ไม่ใช่รัฐ Dubai นะครับ แล้วก็ประเทศไอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง แต่ว่า Beerusan ไม่ได้ออกที่ Dubai นะ เพราะว่าไม่ได้ทำวีซ่าไปลงที่ไอร์แลนด์เลย แต่ว่าเดินดูใน airport เฉยๆ ตอนนี้ เครื่องออกตอน4ทุ่มนะครับ ตอนนี้2ทุ่มครึ่ง หิวมากเลยตอนเย็นยังไม่กินอะไรเลยเนี่ยก็เลยเข้ามานั่งหาอะไรกินในสนามบินนาริตะก่อนเนี่ย นี้ ไม่รู้ว่าตอนคืนเขาแจกอาหารหรือเปล่าคิดว่าพอขึ้นปุ๊บก็คงหลับเลยคงไม่ได้กินอาหารก็เลยกินไว้ก่อนแล้วกันรองท้อง นี่นะครับ Beerusan เดินผ่านตู้นี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าของจริงหรือของปลอมนะครับ เขาห้ามนำของปลอมเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์ธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นพัดขนนกยูงเป็นต้นนะครับ หรือว่ากระดองเต่านะครับ ซอที่เป็นหนังงูนี่ก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผีเสื้อสตาฟก็ไม่ได้ หรือจะเป็นเปลือกหอยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ยาหม่องที่ทำจากกระดูกเสือหรือเสืออะไรผลิตภัณฑ์จากเสือก็ไม่ได้ครับ อันนี้คือหนังจระเข้ก็ห้ามนะครับ หนังงูก็ห้ามนะครับ อันนี้หนังงู ส่วนของปลอมของจริงก็จะมีให้ดูนะครับ อันนี้คือของจริงนะครับ ของจริงโอเค ถ้าเกิดของปลอมนะอันนี้ของจริงให้ดูของจริงก่อนนะครับ ของจริงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ของปลอมเป็นอย่างนี้ คือเขามีวิธีสังเกตของเขาอะแล้วก็ห้ามเอาเข้าด้วย อันนี้เป็นกุชชี่ของปลอมนะครับ ห้ามเอาเข้า อันนี้ก็ ประดาของปลอม ส่วนอันนี้ประดาของจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อของจริง ยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้รีวายของจริงนะครับ อันนี้ได้ แต่ส่วนอันนี้ เป็นของปลอมห้ามนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เนี่ย เตือนแล้วนะว่าของปลอมห้ามเข้า ถ้าโดนจับอันนี้ Beerusan ไม่รับผิดชอบนะครับตอนนี้ Beerusan มายืนรอที่หน้า gate แล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องบิน Airbus A380-800 นะครับ ของสายการบินเอมิเรต Beerusan จะนั่งเจ้าเครื่องนี้แหละไปยัง Dubai นี่เครื่องบิน2ชั้นนะครับ แต่ว่า Beerusan อะ ได้นั่งชั้นล่างด้วยแหละ ชั้นบนเขาเก็บไว้ให้พวก business class กับ first class Beerusan จะนั่งตรงนี้แถวๆหางตรงนี้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ที่นั่ง 80 กว่า A เลยมั้ง 82A หรือ 86A จะไม่ได้ละ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเครื่องบินกัน
Welcome on board. 86A for you, sir. Thank you. Just from the first aisle there.
Thank you.
Hello, 81A, cross to your right.
Hello. ที่นั่งภายในกว้างขวางดีมาก ชั้นเก็บของก็เป็นที่ห้อยๆลงมา Beerusan นั่งนี่เลย 86 นะครับ ที่ 86A Hello 86A ท้ายเครื่องเลย 86 นี่ 86 ที่นั่งของ Beerusan A นั่งตรงนี้เลย นี่ครับในเครื่องบินก็เป็นอย่างนี้นะครับ A380 จะเห็นว่าข้างๆเนี่ยโอ้โหแบบว่ามีช่อง กว้างมากอะดูกว้างมากเลยเนี่ยถ้ามือเป็นอย่างนี้ ยังไม่สุดเลยเนี่ย เป็นคืบเลยเนี่ย หน้าต่างก็ใหญ่มาก ใหญ่ข้างในแต่ว่า เล็กข้างนอกนะ จอโอ้โหจอแบบดีมากๆ แล้วดูซิมี amenity อะไรมั่งให้ Beerusan นะครับ นี่เลยนี่เลย โห impossible มากเลยมีกระเป๋าให้ด้วยอ่ะ มาดูซิมีกระเป๋าข้างใน มีอะไรบ้างอ่ะ เปิดซิ อุ๊ยมีผ้าปิดตา แล้วก็มีถุงเท้าถุงเท้าไหมเนี่ยน่าจะเป็นถุงเท้าเนาะ อุ๊ยมีแปรงสีฟันด้วยอุ๊ย Amazing มาก Amazing มาก Economic Class ของ Emirates ให้เซต Amenity แค่นี้ก็ Beerusan ก็ประทับใจแล้วอะ ดูข้างหลังข้างหลัง นี่อันนี้คือบันไดขึ้นไปชั้น2ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาให้ขึ้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น2ว่าชั้น2เขาเป็นอะไรยังไงกันบ้าง นี่ Beerusan อยู่บน Airbus A380 แล้วนะครับนี่ วินี่ดูสิ ดีดีมี Wi-Fi ให้เล่นด้วยบนเครื่องบินตอนกำลังบินอยู่ไม่รู้ฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเล่นดู ดูแค่รีโมทคอนโทรลทีวีก็ดูฮัลลูฮัลลาละ เป็นได้ทั้งโทรศัพท์และเครื่องเล่นเกม มีจอด้วย
يزعجك أحد. لسلامتك يحظر استخدام أي أجهزة إلكترونية محمولة خلال التحرك أو الإقلاع أو الهبوط. يجب إبقاء الهواتف والأجهزة.
นี่บินออกไปได้แค่นี้แล้วบินกลับเข้ามาใหม่ เข้ามาเร็วเหลือเกิน หลบได้หวาดเสียวมาก น่ากลัวที่หมายเลย เร็วเกินไปอะ มีควันออกมาจากใต้เครื่องบินอีกแล้ว ตอนนี้นะครับรถดับเพลิงเขาก็ลากสายพนักงานดับเพลิงลากสายมาเพื่อจะฉีด เครื่องไฟไหม้หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละลมมาเร็วเกินไป ลมกระแทกแรงเกินไปยางแตกหมดทุกอันเลย ไม่หมดสิ3 หรือ 4 ล้อเนี่ย นี่นะครับถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ Beerusan ก็พักโรงแรมฮิลตันนะครับ สายการบินออกให้พักห้อง twin นะครับอันนี้คือภายในห้อง โรงแรมฮิลตันที่ Beerusan พักนะครับ นี่ไปดูห้องน้ำกันสิ แล้วก็มี ให้มีคูปองให้อาหารเช้าด้วยนะครับ ตอนนี้ Beerusan ก็กลับมาที่สนามบินนาริตะอีกเป็นครั้งที่2นะครับสำหรับรอขึ้นเครื่องนะครับแล้วตอนนี้ก็เนื่องจากรอนานนะครับมาตั้งแต่บ่าย 2นะครับเปลี่ยนไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เขาให้มีคูปอง 3,000 เยน กินอาหารที่นาริตะนะครับ 3,000 เยน Beerusan ไม่รู้จะกินอะไรที่อยากจะกินอะไรถูกๆนะไม่เคยเจอสักทีเจอแต่แพงๆแต่พอวันนี้ 3,000 เยนอยากจะกินแพงๆบ้างมันเจอแต่ถูกๆอ่ะแต่ Beerusan สนใจร้านนึงอ่ะเป็นร้านซูชิ น่าจะแบบเป็นซูชิไฮโซมากเลยเพราะว่าราคามันโคตรละจะแพงเลยแต่ Beerusan จะกินให้ครบ 3,000 เยนเลยคอยดูสิเดี๋ยวไปดู Beerusan จะกินอะไรบ้าง เอาให้คุ้มนี่อันนี้ร้านซูชิที่ Beerusan จะเข้ามากินนะครับดูราคาซะก่อน อันนี้เป็นเมนูที่แพงที่สุด 1,980 แต่ยังไม่ถึง 3,000 เดี๋ยว Beerusan จะสั่งเพิ่มให้มันครบ 3,000 เลยคอยดู นี่ อันนี้ปลาแซลมอนอีก500 เยนก็ยังไม่ครบ 3,000 อยู่ดี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านจะสั่งอะไรดี นี่ครับอันนี้ก็คือเมนูในร้านนะครับมีซูชิ อันนี้ 1,980 เยนนะครับมีหลายๆแบบ แต่ Beerusan ไม่เอานี้ Beerusan เอานี้ 1,480 เยนมีตรงนี้ ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยว Beerusan จะสั่งเพิ่ม เป็นซาชิมิอันนี้อีก แต่มันก็ยังไม่พอมันก็ยังเหลืออีก520 เยน เดี๋ยว Beerusan จะหาสั่ง อะไรอีกดี520 เยน นี่นะครับเซตอันแรกเซตซูชิอันแรกที่ Beerusan สั่งมานะครับ มีอะไรบ้างดูซิ อันนี้คือปลาอานาโกะนะครับ แล้วก็อันนี้คือหอยซึบุนะครับร้านนี้อะไรกันไม่รู้จำไม่ได้ละอันนี้กุ้ง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น บินโทโร่หรือเปล่า และนี่ก็เป็นปูนะครับ อันนี้คือปลามากุโระ แล้วก็มีปลาเนื้อขาวอะ แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ไข่ปลาอิกุระนะครับ แล้วก็อุนิคือตัวหอยเม่นนะครับ แล้วก็มีซุปให้ด้วย 1,480 เยน เดี๋ยวสั่งเพิ่มนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ Beerusan ติดใจ ปูซึไวกานิมากก็เลยสั่งมาอีกชิ้นหนึ่ง200 เยน แล้วก็โฮตาเตะอันนี้ของโปรด Beerusan เลย200 เยน แล้วก็ปลาแซลมอนอีก100 เยน แล้วก็ชุดซาชิมิ โมริยาวาเซนะครับ อีก 1,000 เยน รวมทั้งหมด 2,980 เยนเหลือ 20 เยนสั่งไม่ได้แล้วล่ะ แค่นี้พอแล้ว แค่นี้จะอิ่มตายแล้วเนี่ย Beerusan ออกมาจากร้านซูชิแล้วนะครับ โอ้โห อิ่มแปร่อะไรเนี่ย กินไปทั้งหมด 2,980 เยน กินแบบว่า งกอ่ะ งกกินอ่ะ เอาให้ครบอ่ะ ไม่งั้นมันเหลือ นี่เหลือ 20 เยนไม่รู้สั่งอะไร ไม่งั้นสั่งเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ไปเช็คอินดีกว่า ตอนนี้ Beerusan ก็ เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่เดิม เช็คอินเข้ามา แล้วก็ผ่านตม.เข้ามานะครับ แล้วเดินก็เข้ามาที่ gate เดิมอีกคือ gate 66 นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องแบบเดิมคือ A380 สายการบินเดิม เอมิเรตส์นะครับ เวลาเดิมทุกอย่างเดิมหมด แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเครื่องเป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเก่าที่ล้อแตกเนี่ยยังซ่อมไม่เสร็จ ก็คือยังจอดค้างที่นาริตะอยู่เขาก็เลยเอาลำใหม่บินมารับนะครับ ก็ได้ขึ้นเครื่องลำใหม่ ตอนนี้เครื่องพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าได้ข่าวว่าเครื่อง delay ยังมาไม่ถึงนาริตะเลยตอนนี้1 ทุ่มแล้ว เครื่องจอดตอน4 ทุ่ม ลุ้นกันอีก กลับมาถ่ายใหม่นะครับ วันนี้ Beerusan ขึ้น A380 นะครับ แต่ไม่ใช่ลำเมื่อวานนะครับลำนี้เป็นลำ ที่บินมารับ Beerusan ใหม่นะครับ หวังว่าคงไม่เกิดปัญหาอะไรแล้ว นี่อันนี้เข้าไปดูในห้องกัปตันดูหน้ากัปตันสิ อันนี้กัปตันนะครับ คนนี้มองไม่เห็นนะ ตอนนี้ Beerusan กลับเข้ามานั่งในเครื่องเอมิเรตเหมือนเดิมแล้วนะครับ มั่นใจได้ว่าเครื่องนี้เป็นลำใหม่จริงเพราะว่า ขอบหน้าต่างนี้เห็นไหมมันแตกต่างจากลำเมื่อวานแล้วโอเคไม่ใช่เครื่องเมื่อวาน แต่ก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยเหลือเกินตอนนี้อยากจะนอน เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาจะพาชมเครื่องนะครับถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ชมขากลับแล้วกัน นี่นะครับอาหารมื้อดึกก็จะเป็นเนื้อนะครับ แล้วก็มีสลัดกุ้งกับปูนะครับ นี่สามีนี้เขาเสิร์ฟให้ด้วย ช้อนส้อมเหล็ก แล้วก็มีเค้กนะครับเค้กอันนี้ ก็คือมากินอาหารเช้านะครับ นี่ก็อาหารเช้า อมเล็ตนะครับ แล้วก็มีครัวซอง มีผลไม้ขนมปังแล้วก็น้ำส้มครับ
Okay, guys, have a good time here. Bye, thank you.
นี่ครับ Beerusan ลงทางด้านท้ายเครื่องนะครับ ตอนนี้ Beerusan ถึง Dubai เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องไป transfer ต่อนะครับ ไปที่นี่เลย Dublin นะครับ เครื่องออก 7 โมง EK 161ไปที่ gate 37 gate 37ไปทางนี้ นี่นะครับ ระหว่างทางที่ Beerusan เดินไป gate C นะครับ C 37ก็ให้ดูบรรยากาศภายในไปก่อน C ตรงไป เจอคนแขกละ นี่ครับ อันนี้คือของที่ขายของที่ระลึกในสนามบินนะครับ มีอะไรบ้างให้ดู มีเป็นแขกโพกผ้าด้วย มีตะเกียงอลาดิน ก็นี่เลย ตึกเบิร์จคาลิฟานะครับ อันนี้ มะระกูบุหรี่ของคนแขก นี่ครับ boarding pass ของ Beerusan นะครับ นั่งที่ 40A นะครับตอนนี้ Beerusan ก็เข้ามานั่งในเครื่องบิน ของสายการบินเอมิเรตส์ครับเที่ยวบินที่ EK161 นะครับ วันนี้ Beerusan นั่งเครื่อง Boeing 777-300 นะครับอันนี้ อย่าลืมขึ้นมาทุกครั้งเลยต้องศึกษาวิธีการเอาตัวรอดก่อน นี่อันนี้คือวิธีการเอาตัวรอด บางคนอาจจะเห็นว่าไม่สำคัญนะครับแต่เกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วจะเอาตัวกันไม่รอดเพราะฉะนั้นเราดูไว้หน่อยไม่เสียหาย นี่นะครับ Beerusan นั่งที่ 40A นะครับ 40A อยู่แถวๆนี้นี่ตรงนี้เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Beerusan สามารถกระโดดจ้ำออกทางประตูนี้ได้ นี่ครับตอนนี้ Beerusan อยู่ที่ Dubai นะครับแล้วก็จะบินปรื๊ดไปยุโรปไปนี่เลย ประเทศไอร์แลนด์นะครับเมือง Dublin ตอนนี้ Dubai เพิ่งจะเช้านะครับแต่ Dublin ยัง ไม่สว่างเลย นี่อันนี้เลยโครงการเดอะปาล์มยิ่งใหญ่มาก ถมที่ดินในทะเลสร้างเกาะเป็นรูปต้นปาล์ม อันนี้รู้สึกจะเป็นเดอะปาล์ม1มั้ง ส่วนเดอะปาล์ม2อยู่นู่นเลยเนี่ยมองเห็นไกลๆนั่นคือเดอะปาล์ม2นี่และอันนี้ ตึก โรงแรม7ดาวของ Dubai นี่และอันนี้คือโรงแรมแอตแลนติสมั้ง นี่ข้างล่างเลยข้างล่างอันนี้ The World The World อันนี้ก็เมนูอาหารเช้ากับอาหารกลางวันของไฟลต์นี้นะครับ เมื่อกี้กินอาหารเช้ามารอบหนึ่งแล้วนี่กินอาหารเช้าเป็นรอบที่สอง ในวันเดียวกัน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าสไตล์ อาราบิกนะครับ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องลองกินดู อร่อยเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้คืออาหารกลางวันนะครับ อันนี้เลือกเป็น lamb นะครับ เนื้อแกะ แต่ว่าหาเนื้อแกะยังไม่เจอเลย สงสัยผสมอยู่ในข้าวมั้ง แล้วก็มีสลัดกุ้ง
Ladies and gentlemen, welcome to Dublin, where the local time is 12:10 in the afternoon and the temperature is 14 degrees. For your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off.
ตอนนี้ Beerusan ก็ถึงประเทศไอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงที่สนามบินที่ Dublin นะครับ กำลังเดินไปที่ตม.อยู่ Passport Control ตรงนี้ โอเค นี่ออกมานอกสนามบินแล้วนะครับ ออกมาข้างนอกที่ Arrival Hall นะครับ แล้วจะไปไหนต่อดีเนี่ย นี่เลยเป็นนี่เลยรถบัสนะครับ ตรงไป โมโมซัวๆไปก่อน นี่ครับลงมาชั้นหนึ่งก็จะเป็นที่ขึ้นรถบัสนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่า นั่งสายไหนคันไหน เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่เอา นะครับอันนี้อยู่ที่หน้า terminal นะครับ ลงบันไดเลื่อนมาเมื่อกี้นะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเจอเคาน์เตอร์ นี่ เคาน์เตอร์ของ Air Coach นะครับ ซื้อตั๋วที่นี่นะครับ Beerusan ไป Trinity College นะครับ ก็ราคา 12 ยูโรไปกลับนะครับ คือแบบไปกลับเลย แล้วก็บอกให้มาขึ้นรถบัสตรงนี้ แต่ว่าไม่ใช่คันนี้
Mind you, I thought on Saturday I thought really bad of
โอ้ดูบ้านเมืองเขาสิ เหมือนฝรั่งเลยอะ เขาบอกว่านั่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงที่โรงแรมที่ Beerusan พักนะครับ คือ Trinity Capital Hotel นะครับ
This looks really nice from the outside.
นี่นะครับก็ถึงสถานีป้ายรถเมล์ Trinity College แล้วนะครับ อันนี้หน้ามหาวิทยาลัย Trinity College นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นที่ทำงานใหม่ของ Beerusan ในเร็วๆนี้ อันนี้มีรูปปั้นใครก็ไม่รู้ เขาบอกห้องสมุดที่มหาวิทยาลัยนี้แบบสวยมากๆเลย เหมือนประมาณสไตล์ คล้ายๆกึ่งๆแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไงเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาจะพาไปดู ให้เห็นรอบๆมหาวิทยาลัยรอบๆมหาวิทยาลัยก่อน อันนี้เจอแล้วโรงแรม Trinity Capital Hotel นะครับ นี่เลยโรงแรมที่ Beerusan จะไปพัก